นี่ก็จะเป็น เส้นทางที่จะไปสวนนะคะ อันนี้ก็จะวิ่งเข้า วิ่งได้หลายทางแต่ตรงเนี้ยวิ่งผ่านเข้าหมู่บ้าน แล้วก็จะเห็นว่า เส้นทางจะค่อนข้าง เป็นหลุมเป็นบ่อ นิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะมีเส้นทางที่ เป็นดินลูกรังนะคะ ก็คือ ก็คงยังมีอยู่ นี่เป็นเส้นทางที่จะอันนี้เลยหมู่บ้านมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนทางลูกรังเนาะ ก็คือ ยังมีหลุมมีบ่อ อันนี้ฝนไม่ได้ตกนะ ถ้าฝนตกน้ำจะเต็มตรงนี้เลย ก็คือ ก็จะแบบ เดินทางค่อน ข้างลำบากหน่อยเนาะ อันนี้ แต่ ก็ยังคงรถธรรมดาก็คงยังวิ่งได้ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งอะไรเงี้ย ก็จะวิ่งไม่ได้ อันนี้ก็จะเห็นสองข้างทางเนาะนี้ตอนนี้เหมือนว่า วิถีของ ชาวบ้านก็จะเปลี่ยนไปเนาะจากเมื่อก่อนก็ทำสวนมันนะคะ แถวนี้ ตอนนี้ทางตรงด้าน ขวามือก็ กลายเป็นสวนผลไม้นะ ตอนนี้เขา กำลังปลูก ลิ้นจี่นะคะ เป็นต้นลิ้นจี่ แล้วตรงฝั่งซ้ายมือก็จะทำเป็นเหมือน ก็จะปลูกต้น ผลไม้เหมือนกันนะคะ ก็คือก็จะแบบ ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังเช้าเช้ามาก ก็คือ ประมาณ6 โมงกว่าๆเนาะ อากาศจะดีมากนะคะ อันนี้อากาศเขาบอกเลยว่าอากาศดีมาก ก็ยังคงมีต้นไม้มีอะไรแบบให้ความร่มรื่นเนาะ นี่คือถ้าใครชอบวิถีชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดาที่ไม่ชอบอยู่ในเมืองเนาะ อันนี้เจ๊จะเล่าแบบว่า นี่คือวิถีชีวิตที่มันมีความสุข ห่างไกลจากโควิดเนาะเราไม่ต้องระวังก็ไม่ออกมานี่ก็คือไม่ต้องสวมหน้ากากอะนะคะ แต่ว่าเวลาเราเจอคนเยอะๆเราต้องมีหน้ากากติดไว้อยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ ใครที่อยู่ในเมืองอาจจะอิจฉานิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจ๊ตุ๊กตานะคะ อายุ50แล้วค่ะ ทีนี้ เราจะมาพูดถึงวันนี้เราจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจที่ ทำไมถึงอยากทำ YouTube เพื่อแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการทำเกษตรของเจ๊ ทีนี้อันนี้เจ๊จะเริ่มทำเป็นที่มันที่เป็นที่แปลงใหม่เนาะสาเหตุและแรงบันดาลใจก็คือว่าวันหนึ่งก็นั่งดูข่าวแล้วเห็นคนติดโควิดเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในเมืองใหญ่นะคะ แล้วทีนี้ ด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมาเจ๊ถามว่ามีผลกระทบไหม ก็ผลกระทบก็จะน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าเรามีอาชีพเกษตรกร ซึ่งอาหารการกินเราก็มีอยู่แล้วในสวนเนี่ยนะคะ แต่ถามว่าทำเกษตรแล้วรวยไหมต้องบอกว่ามันไม่รวยเนาะแต่มันเป็นวิถีชีวิตที่เราพยายามที่จะอยู่ แบบพอเพียงนะคะ แล้วก็ เราจะอยู่แบบ แบบพอกินพอใช้แล้วก็ อาหารที่เราปลูกส่วนใหญ่เราก็จะปลูกอาหารกินเองผักพืชผักในสวนเราก็จะ กินแบบง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสุขภาพเราแข็งแรงเนาะที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการเงินนะคะ โอเคค่ะแล้วก็วันนี้นะคะวันนี้ก็จะพามาดูสวนรกๆของเจ๊ที่จะเริ่มทำ โครงการที่เราจะปลูกกล้วยนะคะใน EP ถัดไปเนี่ยค่ะก็จะเพื่อนๆก็ตามติดตามได้นะคะก็คือ เจ๊จะถ่ายทำตั้งแต่การเกลี่ยพื้นที่แล้วก็ การลงปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจะบอกก่อนว่าเจ๊เป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์อะไรมากมายในการทำสวนนะคะการที่ถ่ายทำนี้เป็นการแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ ในระหว่างทางอาจจะมีการผิดพลาด หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า เราจะไม่เอาความสำเร็จทั้งหมดมาแชร์ให้พี่น้องดูนะคะเพราะว่าในทุกอาชีพและในทุกสาขามันก็มีความผิดพลาดในความไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการที่ได้เดินทางไปร่วมกันนะคะและในความเป็นจริงว่า มันอาจจะ มีความผิดพลาดหรือในสิ่งที่เราบกพร่องหรือว่าเราน่าจะเสริมตรงนี้ทำตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเดินทางไปด้วยกันนะคะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูสวนเลยค่ะโอเคค่ะ อันนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่เรากำลังจะสร้างเป็นสวนกล้วย ใหม่นะคะ อันนี้ทีนี้เราเคยทำมาแล้วนะคะสวนกล้วยอันนี้คือ นี่นะคะเอ๊ะทำไมสาเหตุว่าทำไมต้องทำใหม่เพราะกล้วยอันเนี้ยประมาณสักประมาณ 2-3 ปีแล้วเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำการดูแลเลยกล้วยก็จะแบบว่า ก็จะไม่สวยแล้วนะคะก็คือว่ากล้วยก็จะประมาณปี2ปีเนี่ยก็คือว่าเราก็จะต้องปลูกใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้ วันนี้เราจะมาขุดต้นหน่อกล้วยเดี๋ยวเราจะทำเรื่องการขุดหน่อกล้วยอีก EP หนึ่งนะคะ ทีนี้จะแค่ให้เพื่อนๆได้ดูว่าจริงๆพื้นที่มันไม่กว้างหรอกค่ะที่ทั้งหมดมันมีประมาณ3ไร่แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปโชว์ให้ดูข้างบนเนาะ ทีนี้พื้นที่ทั้งหมด3ไร่แต่ว่าเราจะแบ่งเนี่ยในส่วนเนี้ยก็น่าจะประมาณสักประมาณไร่กว่าๆเนาะก็จะ เพื่อนๆจะเนี่ยค่ะ ทีนี้ที่แปลงนี้ทำไมชอบแล้วก็สวยนี่ ถ้าเพื่อนๆเห็นไกลๆก็คือนั่นจะเป็นสระ สาธารณะที่มีบัวแดงกำลังขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นที่ที่ จัด เนี่ยค่ะเป็นสาธารณะอันอย่างใหญ่เลย ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่ชาวบ้านเขาทำมาหากินทั้งปีเลยนะคะตรงนี้ ก็จะมีคนมาตกปลา ขายตกปลากินอะไรอย่างเงี้ยอย่างบัวแดงเนี้ยก็คือลงไปเก็บได้เลยอันนี้มันขึ้นเองโดยธรรมชาติเนาะ แล้วก็มองไปไกลๆก็จะเห็นแบบทุ่งนา วิวสวยมากก็คือเนี่ยตอนเช้าอากาศจะดีมากลมพัด เย็นสบายมากก็คือว่าแล้วอันนี้ก็จะห่างไกลจากหมู่บ้าน ถามว่ามีบ้านคนอยู่ไหมนู่นก็จะมี เพื่อนๆไม่รู้จะมองเห็นไหมคะก็จะมีอยู่หลังนึงตรงนั้นนะคะตอนนี้เขากำลังเคลียร์พื้นที่ก็จะทำสวนเหมือนกันเนาะน้องก็จะทำสวนเหมือนกัน แล้วก็จะมี อีกหลังนึงกำลังจะขึ้นเนาะก็คือ ถามว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้เปี่ยวไหมจะไม่มีนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งตรงนี้นะคะใกล้ๆกันตรงนี้ ก็คือ ถามว่ารอบบ้านซ้ายขวาน่ารักมากนะคะ คนที่เขาอยู่ตามบ้านนอกอะไรเงี้ยเราจะไม่พูดว่าเหมือนคนบ้านนอกแบบว่าคือเขาวิถีชีวิตที่อยู่กับชาวบ้านอะไรเงี้ยก็นิสัยน่ารักนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็จะพาชมสวน คร่าวๆประมาณนี้นะคะที่เห็นรกๆนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเจ๊จะ ทำการเคลียร์พื้นที่ แล้วเดี๋ยวจะให้มาดูว่าตอนเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเราวางระบบน้ำยังไง เราจะปลูกกล้วยยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ